ฟุตบอลสดมากที่สุดในไทย ที่แอป True Vision Now
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดนะครับเล่นที่ สนามกีบัวจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุเดช น้อยวิมลและผมอรรถพงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับ
สวัสดีครับ
เกมเริ่มมาดูเก้าสิบนาที ของเราชุดนี้จะ เข้าไปชิงได้หรือไม่ ปรเมศ สั้นๆเอกนิษฐ์ไม่ได้คืนครับโยกเข้าใน โยกมาแล้วลองทักทายยังไม่เข้ากรอบ
โอกาสยิงครั้งแรกของเรานะครับบอลที่ ไต่มาจากทางฝั่งซ้ายนะครับเขาขวาข้างถนัดแต่ว่ากดลูกนี้ไม่ลง
ไม่มีช่องแล้วครับล็อกมาให้กับทางเอกนิษฐ์ได้เลื้อยเลื้อยแล้วเปิดมาที่จุดนัดพบ หนึ่งศูนย์ โดยเป็นเดวิดเลยครับโอ้โหเอาเราขึ้นนำ
สิบเอ็ดนาทีครับทีมชาติไทยออกนำแล้วครับ จากตรงนี้แหละครับ ที่รับบอลต่อเหลือๆครับไม่ล้ำหน้าเพราะว่าแผงเกมรับของฟิจิยัง อยู่ใน เป็นแผงกันอยู่ในกรอบอยู่เลยนะครับ แล้วไม่มีใครประกบทางด้านของเบนเดวิสเลยนะครับ ยืนอยู่คนเดียวแล้ว แปลูกนี้เข้าไปสนาม
เดินหน้าใหม่สองสองรอสองเห็นแล้วครับสันติภาพแต่ไม่เปิดพายกข้างในโยกปั่นโค้งโค้งโอ้โหนี่ว่าเขาขาคว้าไว้ได้ครับเกือบจะสองศูนย์
พยายามเปิดอยู่นาน โอ้โหบอลมันโค้งแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ห่างมือมากนะครับ
เก็บแล้วบอมมาใหม่บรรจงมาหาปรเมศเอาลงพื้นแล้วตรงนี้ชาร์จได้ครับ สองศูนย์ โดยทางธีรศักดิ์เผยพิมายทำไมล้ำหน้านะครับโอ้โห
จากตรงนี้นะครับที่เอกนิษฐ์เปิด ไม่ล้ำแล้วครับ แล้วก็นี่ครับโอ้โหเกมรับฟิจิไม่ได้ตามมาเลยนะครับ โอ้และการให้ของทางปรเมศนี่ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ
ตั้งแต่บอลที่เอกนิษฐ์ชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เท้าช่างทองมาเลยครับ
กลายเป็นการเปิดของอดีตเจลีกแล้วก็การแอสซิสต์ของปัจจุบันเจลีกนะครับ และเดี๋ยวดูคนนี้ <laughs> จะมีโอกาสหรือเปล่า
เข้ามาในตรงนี้ณัฐพงศ์ แล้วเขาได้ซัดแล้วโอ้โหเกือบ เกือบจะตีไข่แตกได้เตะมุมของทางฟิจิแล้วครับ
ว่าห้าสิบ ห้าสิบตรงนี้ก่อนนะครับ ณัฐพงศ์นะครับแปะบอลได้นิดๆครับแต่บอลไปเข้าทางของ วาลันในวันลูครับ ปลายมือครับของทาง
เห็นในเลือกตัวสองเลือกที่เดวิส เดวิส คลองบอล ย้อนมา ให้ปฏิภาพบรรจงบรรจงไปหา <laughs> นี่มีอย่างนิดก็ยังเบิร์ดอยู่เอกนิษฐ์ว่าจังหวะแรกเนี่ยของทางปรเมศมืดนะครับ
เหลี่ยมมันก็ต้องยิงแบบนี้แหละครับปรเมศแต่ว่าเตะไม่โดน ก็ยังข้ามไปถึงเอกนิษฐ์นะโอ้ยิงโดนไม่ดีเหมือนจะไปโดนบริเวณ
พันทางขวาออกตัวแล้ว หาครับเดวิดเห็นให้ทะลุช่องหาครับตรงนี้ไม่ล้ำดูรุดเดียวของทางธีรศักดิ์เผยพิมาย ติดขาตั้งเกตได้ไหม ตรงนี้เขาแข็งแกร่งกว่าครับ ทางนามิบู
ก็ ไม่มีธงนะครับไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้แต่จังหวะจบของธีรศักดิ์นี่เป็นตรง
แล้วเข้าทางของปรเมศปรเมศไหลเดวิสเดวิสมีความเร็วอาครับมาหลุดเดียวของทางเบนเดวิสหลอกหลอกแต่ว่าโดนคนเสา ว่า ฤาสารยังไม่มาครับโอ้โหเดวิส
พุ่งมาตรงนี้เนี่ย ได้เดี่ยวแล้วนะครับ โอ้โห
ฟาว ฟาวก็รอเป่าจบครึ่งแรกแล้วครับ
ฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ห้าสิบเอ็ดครับการประเดิมสนามของทีมชาติไทยครับออกนำฟิจิในครึ่งแรกอยู่ สองประตูต่อศูนย์นะครับ
ย้อนมาซ้าย น้ำหนักยังได้อยู่อาครับปรเมศแหวกแล้ว ติดนิดเดียวได้อยู่ยังได้อาเลาะเราแทงมาให้กับเดวิสมาที่ปรเมศ ถ้าไม่รับก็สองสามศูนย์แล้วครับโอ้โห
เขาทำ สวยงามมากครับทีมชาติไทย เริ่มครึ่งหลังมายังไม่เต็ม จากตรงนี้เลยนะครับที่แหวกมาแล้วก็เห็นเบนเดวิสครับ ที่ว่างอยู่ ไม่ล้ำหน้าแน่นอนนะครับ
ผมว่าคลาสของเดวิสนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
นะครับปอจังหวะเดียวเลยนะครับเดวิสให้นี่ข้ามเกมรับของทาง ฟิจิมาหมดตัว
ถ้าช้ากว่านี้เนี่ยปรเมศอาจจะล้ำได้
ใช่ครับตัวที่ห้อยอยู่นี่เป็นวัสคอนซิลอสนะครับที่ เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ
ซ้ายนะครับ เท้าขวาเนี่ย เป็นสัตว์ <laughs> ว่า ยังโด่งอยู่ครับ มือจะฉลับ
บอกว่าบอล โดนกำแพงออกโอ้แต่บอลมันเหิน ยังได้เตะมุมนะครับจากสัญญาณผู้ตัดสินเนี่ย
รอตัวสอง ให้มาถึงเดวิสให้อาครับดูว่าหลุดมาของปรเมศอาจวิไลโอ้โหเอียง เอียงเยอะไปหน่อยครับ
โอ้โหได้หลุดเดียวๆแล้วนะครับ โอ้เอียงนี่กะยอมแล้วนะครับโอ้โหจังหวะของเบนเดวิสอีกแล้วครับ เบิ้ลจังหวะเดียวเนี่ยมีเวลาในการที่จะแต่งบอลด้วยครับ
เปิดทางเสาสองมีสามสี่คนไม่เข้ากรอบครับว่าด้วยโขกของทาง วัส คอนเซลลอส
ในกรอบที่เขาขึ้นได้อยู่ตลอดเหมือนกันนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่
ว่าเพื่อนเลื่อมอยู่ไม่มีธง เดวิสไหลให้กับทางเจริญศักดิ์ ไก่ยิงโชว์ ต้นหน่อยว่า
สัมผัสแรกได้กดบอลจากเบนเดวิสครับเหลือไปเห็นนะครับไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับโอ้โหให้บอลดีมาก แต่ยิง
เล่นหนึ่งสองกันกับปรเมศแล้ว ไหลตรงนี้เดวิสให้มาที่สุภโชคแล้ว หัวชิดจะปั้นเจริญศักดิ์ให้ได้ว่างั้นเถอะ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้ ว่า โชว์ มันเกิดซะหน่อยครับ
เพื่อนเหมือนรู้เลยนะฮะ ไม่ปั้นเจ้าถิ่นก็จะปั้นใคร นี่ครับแปะให้แล้วสุภโชคครับ ให้มาแล้ววรชิตแปะให้เน้นๆเลยนะครับ พอไปจับตรงนี้มุม
สุภโชคออกตัวแล้วแต่เดวิส เลือกง่ายๆเลือกให้ช่องของทางเอาเที่ยวนี้จะมีชื่อหรือยังครับเจริญศักดิ์ก็ยังไม่มีชื่อโอ้โห
โอ้
ยังแค่สามศูนย์อยู่
โอ้ลงแต่แน่นอนแหละครับความเร็วของเจ้าเท่นี่มาเล่นงานเกมรับฟิจิตอนนี้เนี่ย เขาฉีกเกมรับได้อยู่ สำรองคนที่สามและสี่นะครับของฟิจิส่วนเจริญศักดิ์โอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โห
ให้เกินไปด้วยนะครับ
ใจ
อยากจะยิงให้ได้
น่าจะออกแนวเกรงมาแล้วตอนนี้
ก็เลย อ่าพอตั้งใจก็
อืม
มีความกดดันแล้วครับ
โอ้เสียจะได้ครับ หน้าต่ำแทนนะครับ
เข้าช่องอาครับสุภชัย สุภชัยบอกวันนี้ไม่ปั้นใครแล้วล่ะครับ แต่หน้าต่างโอ้โหหน้าต่างอย่างแค่สามศูนย์อยู่
โอ้ดวลเดี่ยว ไม่มีธงนะครับ โอ้เกมรับนี่ช่องเยอะมากแต่โอ้จังหวะสุด
แล้วก็ จบเกมเป็นว่าของเราก็เอาชนะไปได้แบบไม่ยากล่ะครับ
ประเดิมในนัดแรกของ Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ได้อย่างยอดเยี่ยมครับทีมชาติไทยเอาชนะฟิจิไปได้ สามประตูต่อศูนย์นะครับ